สวัสดีครับ ผมแสนจากร้าน Terbikeshop นะครับ วันนี้ไม่ได้มารีวิวรถแต่อย่างใด
ทำไปเพื่ออะไร ทำไปทำไม
ก็เป็นแนวออกแนวแนะนำมากกว่านะครับ วันนี้ผมจะให้ดูรถ 2 รุ่นนะครับ ที่เป็นยอดนิยมณตอนนี้ก็จะเป็น Yamaha YZF R6 และก็ CBR 650R นะครับ ทั้ง 2 คันนี้นะครับผม จะให้เป็นแบบคำแนะนำเบื้องต้นสำหรับผู้ที่อยากจะเล่นสำหรับ 2 รุ่นนี้ว่ามีความแตกต่าง ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเริ่มที่ตัว R6 นี่ก่อนเลย R6 นะครับคันนี้จะเป็นรถสปอร์ต replica นะครับ หรือภาษาชาวบ้านเลยก็คือเป็นสปอร์ตสายสนามนั่นเอง
There'll be a lunge for Marquez. He's up the inside.
นะคันนี้ก็ คือมันเกิดมาเพื่อลงสนามล้วน
บอกกันเลยงานนี้กูเกิดแน่
ๆแล้วก็ position ท่านั่ง แฮนด์นี่อย่างเห็นได้ชัดเลยจะหมอบพอสมควรเลย นะครับนะแล้วก็เพื่อเครื่องพละกำลังนะครับ CC รถนะครับที่เป็น 600 ความแรง ถ้าเรื่องความแรงต้องตัวนี้เลยนะครับ ส่วน CBR 650R ลำนี้ ตัวนี้จะเป็น สายสปอร์ตนะเป็นก้ำกึ่งนะระหว่างสนามกับถนนคือใช้ได้ทั้ง 2 รูปแบบเลยนะจะไปซื้อแกงก็ได้
วันนี้ใส่ไปให้4ตัวนะ
ไปทำงานตัวนี้เป็นสายถนนเลยนะครับก็ ส่วนเรื่อง top speed นะความเร็วอาจจะสู้ตัวนี้ไม่ได้นะครับแล้วก็พาราที่จะค่อนข้างต่างกันพอสมควรเลยนะครับผมก็แนะนำเป็น rate เบื้องต้นเดี๋ยวผมคร่อมคันนี้ให้ดูด้วยว่านะครับมันจะประมาณไหนตัวนี้จะโหลดมานิดนึงนะครับก็ สำหรับผมสูง 174 นะครับถือว่าเต็มเท้าเลยแล้วก็ position ท่านั่งจะไม่หมอบมากนะครับผมอันนี้ก็จะเน้นแบบขี่ยาวๆได้แบบไม่เมื่อยมากนะครับก็สรุปให้ละกันถ้า อยากได้ feel สนามความแรงรักในความแรงมา R6 ครับแต่ถ้าคุณอยากได้รถใช้งานทั่วไปนะครับนะอะไรหาง่ายนะครับนู่นนี่นั่นมา CBR ครับผมก็วันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะครับเดี๋ยวก็ฝากกด Subscribe บ้านแดงนะครับหรือทุกช่องทางเลยนะเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับก็จะมีรถเข้าใหม่มาเรื่อยๆเหมือนเดิมนะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม